จบแล้วโว้ย
จบแล้วเว้ย
โอ้ย
เอ้ยผ่านอะไรมาตั้งเยอะแยะเลยว่าไหมเพื่อนๆ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้
ใช่
เฮ้ยวันนี้ไปฉลองกันที่ร้านเป๊ปซี่เปล่าวะ
เค
เออดีไปกันเพื่อน
เออเดี๋ยว
บอกแล้วก็ไป
ทางนี้เพื่อนทางนี้มึงไปทางไหนอ่ะ
เฮ้ยขี่รถไปดิ
Wow.
กดเลย
นี่ไง
ร้านที่กูบอก
เฮ้ยกูปวดเยี่ยวไหวหมก
ก็ปวดเยอะเหมือนกันว่ะไอ้หมก
เออได้เพื่อนเดี๋ยวกูรออยู่นี่แหละ
โอเค
น้อยไอ้พวกอิน เอ็งเจอปืนกลอรหันต์ข้าแน่
เฮ้ย
วินอย่าพึ่งเพื่อน อย่าพึ่งยิงวันนี้เองใช้ฝ่ามืออรหันต์แต่เพื่อนข้าวันนี้เองโดนปืนกลอรหันต์ของเพื่อนข้าแน่
โอเคได้ นอนตายอย่างนี้แล้วก็นอนหงาย เหี้ยยาก
3 2 1 action เสียใจด้วยนะครับ